นี้เราได้อะไรทักษะได้อะไร
การจับ
การจับบอลด้วย เท้า ดึงบอลด้วย ดึงบอลด้วย
หลังเท้า
เลย ยิงบอลด้วยฝ่า การยิงบอลด้วยฝ่าเท้านะครับแล้วยิงประตูจับฝ่าเท้ายิงประตูด้วยหลัง หลัง งั้นค่อยเป็นค่อยไป นะครับค่อยเป็นค่อยไปนะ เดี๋ยวพอสิ้นเดือนเอาฟังนะลูกนะ สิ้นเดือนเราจะแข่งตรงนี้แหละให้แข่งกันเองเลยดีไหม
ดี
ไม่ต้องไปแข่งกับใครแพ้จะไม่ได้รางวัล รางวัลคือวิ่งใครแพ้วิ่งรอบอนุสาวรีย์ชัย
ฮะ ครั้งนี้ไม่มาดีกว่าแน่นะ
เล่นตรงนี้ลูกนะครับค่อยๆฝึกไป ครับอ่ะโอเคเจอกันอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า ทั้งหมด ฟาโลบอกเลิกแถว ทั้งหมดแถวต้อง
เขาบอกแถวต้อง
ไม่ดังเลยเอาใหม่
เขาบอกแถวต้อง
ความเคารพ
เคารพ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ดังเลย ตามระเบียบครับ
ระเบียบครับ
ดังหน่อยดังหน่อย ทั้งหมดแถวตรง
เขาบอกแถวต้อง
ความเคารพ
ต้องความเคารพ คุณหนุ่มครับพี่โบ๊ทสวัสดีครับ